ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสุขาดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ โรงเรียนวัดนันทาราม ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบหก หมู่ สี่ ตำบลชัยสถาน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดนันทาราม มีครูจำนวน สิบห้า คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการพิมพ์ณัฐมน มณีถาติพงศ์ ขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาวะของนักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน ผ่านการพัฒนาสุขาให้สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม ปลอดภัย และเอื้อต่อการใช้งาน ตามเกณฑ์มาตรฐานดังนี้ ด้านสะอาด มีการรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสุขภัณฑ์อื่นๆ เป็นประจำ ด้านสุขลักษณะ มีการดูแลพื้นห้องน้ำให้แห้ง ป้องกันการลื่นล้ม สุขภัณฑ์อยู่ในสภาพดี มีน้ำใช้สะอาดและเพียงพอ เน้นสุขลักษณะและการประหยัดน้ำ ด้านความสะดวก มีการซ่อมแซมประตูให้พร้อมใช้งาน ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเหมาะสม พื้นที่ห้องน้ำเพียงพอ มีอากาศถ่ายเท ด้านความสบาย มีทางเดินเข้าและออกง่าย จำนวนห้องน้ำเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ห้องน้ำสะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็น มีป้ายแสดงห้องน้ำชายและหญิง และติดตั้งอ่างล้างมือที่เหมาะสม ด้านความสวยงาม มีการตกแต่งสภาพแวดล้อมบริเวณภายในห้องน้ำเหมาะสม ถูกสุขลักษณะและสภาพแวดล้อมภายนอกร่มรื่นสวยงาม โครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนวัดนันทาราม เป็นโครงการที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม เสริมสร้างพฤติกรรมสุขอนามัย และสร้างความร่วมมือระหว่างนักเรียน ครู และบุคลากรได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่ง